พี่มา
ดูจีหรือเปล่าวะ
ข้างล่างเรา
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฮัมวี่ฮัมวี่
ฮัมมี่มาฮัมมี่มา
ฮัมวี
เอทียิงได้ไหมที่วิ่งตามผมมา
เอทียิงได้เลย
โดนโดนโดน
ลงมัน
ดาวไหม
ลงหรือเปล่า
โอเคมันลงนะยิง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 
เตะเตะเตะ
mark
ตัวลงตาย
mark ให้หน่อย
ขอตำแหน่งรถหน่อยครับ
ชาลีเป๊ะ
mark จุดให้หน่อยได้ไหม
ชาลีชาลีชาลี
โอเค
ระเบิดสวยครับพอพอระเบิดพอพอก่อนนะพอก่อนผมเข้าแล้ว
ตอนนี้อินฟานตายสองตัว
โอเคเคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่
ฮาเป็ด
เฮ้ยไอ้เหี้ยหรือบนรถไอ้เหี้ยหรือบนรถ
ถอยออกมาเลยครับเดี๋ยวผมระเบิด
โอเคโอเคกัน tower ไว้นะกัน tower ไว้
ทีทีมาเอากระสุนไป
เดี๋ยวขอคนว่างที่ดาคนหนึ่งนะที่ไม่ใช่ เอ ที นะเอามาขุดของบังเรดิโอแป๊บนึง
กำลังไปครับ
มีตัวบนรถอีกมีตัวบนรถอีก
ถอยถอยออกจากรถได้ไหมครับ
ออกจากรถครับเนี่ยเฮฟวี่ยิง
สวย
ขออยู่เดี๋ยวนะมีใครอยู่กับจ่าบ้างตอนนี้ คุณบอสก็อยู่ใช่ไหมโอเค
ผมอยู่ได้ผมอยู่
ได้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 ที่เหลือดันไปที่ทางนี้เลยฝั่งไอเนี้ย lower ฝั่ง lower ตรงเนี้ย
ชิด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 หน้าผมมี
หน้าผมมีหน้าคุณแจ็คตรงชาลีโอเค
เยอะ
นี่ไงธงมันอยู่นี่ว่าเปอร์แน่เลย
สามสี่ตัว
โอ้โหเรียน processing
ธงมันซิกแซกอะไรขนาดนั้น
ตรงนี้ต้องเป็น super FOB แล้วน่ะ โล่งเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
นั่นดิธงต่อไปจะลงมาที่เราก็ได้นะ <laughs> นี่นี่ยิง mortar mortar ยิงเลย ตรงนี้เลย ขอชุดหนึ่งสามนัด high explosive เดี๋ยวยิงสามลูกเสร็จแล้วบอกนะผมเลื่อน mark ให้ เดี๋ยวเราจะยิงกวาด ยิงเลย สวยครับ ตอนนี้ต่อครับสามลูก เนี่ยในนี้วิชาจามารุต <laughs> อันฝากดูชาลีไว้
แต่มาแล้วเหรอครับ
เข้ามาแล้ว
จริงก็มาแล้วแหละ
โอเค
ล่วงไป
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วตรงชาลีแล้ว
ทุ่งข้าวสาลีแล้วทุ่งข้าวสาลี
โอเค คุณจอนเปลี่ยนต่อยิงตรงนี้ต่อครับ
จาวินใช่ผมเริ่มขุดบอกผมเลยนะผมอยู่ตรงเรดิโอรอ
ได้เลยพร้อมแล้วเตรียมพร้อมใช่ไหม
เต็มพร้อมเต็มพร้อมครับ
สับสับ
อ่า fuck
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้สามนัดเอาใหม่เอาใหม่ก่อนหายนะขอสามนัดก่อนขุดไปแล้วขุดขุดให้ใกล้สุดอ๋อจากขุดเองครับอันนี้จะให้ให้เพื่อน
โอ้โหแม่นจัด
กำลังมาแล้วโอเคโอเค
ประมาณหนึ่ง squad กำลังวิ่งลงมา
โอ้
เขาวิ่งออกมา
ทางคุณแจ็คเหรอ
ส่วนใหญ่ใช่เขากำลังไปเข้าธง
อ๋อโอเควิ่งออกไปทาง north ใช่ไหม
ถูกถูก
ไม่ได้มีคนวิ่งมาที่เราโอเคครับ
ทราบทราบ
ชุบแล้วฮิวกันนะเราไปเราไปต่อ
ขอเปลี่ยนมุม
มันคิดว่าเราตายหมดแล้ว
ผมเลย
ผมขอโทษครับตอนแรกผมจะวางปิดทั้งหมดเลยนะครับคานออกได้ไหม
มาผมครับ
โอเค
มันปาดมาหาผมว่ะ
ไม่
โอเคโอเค
ออกได้เพราะว่ามันเหยียบเรดิโอได้ไงแต่ตอนไม่มีเรดิโอแล้วอะผมออกไม่ได้
โอ้ grain processing เข้ายากมากเลยนะ
จริงๆรถอยู่ตรงนั้นน่าจะกันได้นะไม่น่าเสีย
เรามันจะมันช้าไงจากถ้ามันเป็นช่วงแบบสองธงแรกธงสามอะไรยังได้อยู่นะ
อ่าไหนเอ้ยนี่มีศัตรูใกล้ใกล้ผมทาง east ทาง east
แล้วผมวิ่งวนดูอีกรอบหนึ่งผม
จี แอล จี แอล ใกล้ผมนี่แหละผมว่าใกล้ผมนี่แหละใช่มันกองกันอยู่สองคน
เดี๋ยวผมลองวิ่งหาเรดิโอสักครู่ฮะ
นี่แฮปอยู่นี่แฮปอยู่นี่
อินอ่า infantry down ตัวหนึ่งครับ
จ่าวงเหลือหน่อยได้งั้นอ่ะ
เนินเขานี่ปะเนินเขาที่ที่ใครอยู่อะที่คุณบอสอยู่อะรอดูเลยดูเลยแถวนั้นอะเนินเขานั่นแหละไม่ก็ใกล้แฮปเลยอะใกล้จ่า
ฝั่งนี้ผมหาไม่เจอนะครับเรดิโอ
เอาจับเดี๋ยวส่องกล้องมันนึงยังไม่เจอเรดิโอนะ
จ่า mark นี้ให้ผมหน่อยดิ mark mark ใน grain processing ให้ผมหน่อยผมเอา mortar มันลง
ได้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 ยิง mortar มันใช่ไหมได้
ใช่ครับ
มันจะอยู่ในโกดังนี้กันเออยิงได้เลย
นี่อยู่นี่นี่
marksman ตายเจอแล้วใช่ไหมคุณบอส
บาโวขุดแล้วขุดแล้วอยู่ตรงบาโว
โอเคโอ้ผมโดน จี แอล ตาย
mortar พัง
ก็อะไรยิงมาชิน
เหรอ
มันตุ้มหนึ่งเหมือนกัน
ตกจานะตัวนึงตกจา
โอ้
ผมขุดลงไปขั้นหนึ่งแล้วอ่ะขุดต่อได้นะ
จ่าครับขอระยะตรงชาลีให้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ ระยะชาลี
ผมวิ่งขึ้นไปดูทางทิศอีก่อน
ได้ได้ ตัวเกียร์ตายยัง
smoke radio แล้วผมผมกดนะ
เอาเลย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 ผม smoke ให้อีกชั้นนึงรอมาเจียวยัดนะ
เสียงเดินขับผ่านผมไปทางแหบฝากแจ้ง
โอเคโอเค ทางแหบรับทราบ มันยังนอนฟังลากศพมันออก
โอ้โห เขาแม่นมากเลยว่ะ
มีตัวอยู่ ในธงอ่ะ มันพยายามส่องเราอยู่ มันถือกล้องส่องทางไกลอยู่เห็นปะ
เห็นครับ
สองซ่อง
ส่องส่องกล้องโอเคเหมือนมันไม่เห็นแล้ว ผมกำลังวิ่งเข้า ว้าย
<laughs> มักแม่
ยอมายอมา
เข้ายากตัวนี้เข้ายากครับต้องให้รถไปเปิดให้อ่ะ โล่งมาก โอ้หมอรถแก
ว่าจะไหน
นานแล้วนะธงเนี้ยที่เราไม่ได้เคยมาเล่นอ่ะตรงเกม processing เนี่ยตั้งแต่ที่เราซื้อเกมมาเราเล่นแรกๆอ่ะแรกๆอ่ะ
ไปเราวิ่งเข้าเกณฑ์เลย
อ๋อผมเห็นอินอินฟานนะจ่า ตรงไอ้ตรงแถวแถวชาลีอ่ะที่มันเป็นเกาะเล็กๆอ่ะมันกำลังวิ่งเข้าเกณฑ์ process processing
อ่าแจ้งนะแจ้งนะ ตรง move ตรง move จ่าน่าจะเป็นเรดิโอนะตรง move จ่าเลย ไปครับเข้าเลย
บิ๊กเจมบิ๊กเจมไถขวา
เดี๋ยวผม smoke ยัดทางเสาให้นะ ไปเลยไปเลย
มันวิ่งมาจากเกาะเกาะเล็กๆอ่ะ
เขายิงรถอยู่หรือยิงอะไรวะอ๋อเขาสร้าง super FOB ตรงนี้ โหเต็มเลย ข้างหน้า
โอเคในโรงนาชั้นสองโรงนาชั้นสอง อ๋อ move Charlie นะ move Charlie โรงนาชั้นสอง มันเข้าเข้า radio tower แล้วอะ
คานเข้ามาได้เนี่ยเนี่ยผมคานเนียมาได้เลย
ไปเลยไปเลย เหลือ smoke ลูกเดียว
จ่าไม่ต้องสโมกก็ได้คานอ่ะได้อยู่
โอเค ไม่รีบวิ่งไปเลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน radio tower มันยิงจากด้านซ้ายอะอ๋อเออข้างหน้า โอ้ดักใน HAB เลยเหรอ
จอนดันเอ้ยคุณจอนมอบมอบมอบ
จ่าว่าระยะจ่าว่าระยะชาลีให้ผมหน่อยดิ
ชาลีรับทราบ
เขาขุดเขาขุดออกอยู่ตอนนี้
mark แล้ว
ไปเลยตอบอะไรคุณบอส
ถมเลยถม ถม grain processing
ขอบคุณครับ
ถมทางไอ้เนี่ยทางที่หน่วยแปดอยู่นะมันจะ HAB มันจะ overrun ทางนี้เลย
เขายัง เขายังหาไม่เจอนะตอนเนี้ย เรดิโอเราอะแต่เขาขุดแหบเราลง ตรงเรดิโอ
รับทราบ ปีนไม่ได้อะผมเลือดไหล เดี๋ยวเข้าชั้นล่างก่อน ใช่อ้อเอ เมฆเอ้ยมันรอ
จะเอามุกมาร์กจ่าลงชาลีได้ไหมครับผมอยากรู้ระยะเหมือนกัน
ผมว่าต้องไปกู้ logi เจ็ดว่ะ <laughs> อย่างนี้ อ๋อ
โอ้โหมันมีตัว มันมีหมอในบ้านชุบบลูทูธมา
ใช่ใช่ เข้าไม่ได้ โอเคเรากลับนี้ว่าเลยกลับนี้ว่าเลยไปกิฟกิฟ ย้ายย้าย ทำดีแล้ว
ประมาณสองร้อยกว่า มีเกม
ผมเห็นอยู่ผมยังเห็นอยู่เลย เฮฟวี่เอทีแต่ผมไม่รู้ระยะจริงๆอ่ะผมยิงไม่โดน
มีเกมซูมเข้ากด map แล้วซูมเข้าไปลึกๆอ่ะ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆละห้าสิบเมตร
เดี๋ยวเราขึ้นฮอนะเราขึ้นฮอ
โอ้ชิต มีตัวมาล่าผมแล้วว่ะ
ของผมมันตัดแนวขวางว่ะ ไม่เป็นไรผม
ชิดผม
นั่นแหละ
เชิดหัว
เข้าเรโออย่างเดียว
ตัดแนวความไปเลย
ขึ้นเอียงตัวโอเค
บิ๊กเจมระวังนะ
รถไป อ่าฮะ
มีชนายเหรอพี่
สวยงาม
มันอยู่ตรงศพพี่ละ พี่มาหัวแดงไว้ละ ประมาณสองตัว
อยู่จ่อๆยังยิงไม่โดน
<laughs> ไม่เป็นไร
มันยิงยาก heavy เนี่ย
แม่งเล็งกลางเครื่องแต่กระสุนขึ้นเลยไปบนฟ้านุ่น
ขึ้นฟ้า ฟ้า
โหกลางลานเต็มเลยกลางลานเต็มเลย
แล้วที่แตกครับ
จะวัดระยะเฉลี่ยหน่อยครับ
ชาลีรับทราบ
สองร้อยไหม
เออ พอจะมีสัก สองร้อยไหม <laughs> เสียงคุณแจ็คเหมือนเลยเมื่อกี้
ฮัลโหลเพื่อน
สองร้อย
บอยเพื่อนพอจะมีสักสองร้อยไหม
ใช่เลย <laughs> ใช่เลย
เขากะเอาแน่ เฮ้ยรถโลจิ
เออแล้วก็มีรถ
เฮ้ยเฮลิเขาลง
โลโลโลจิอยู่ฝั่งผม
ใช่ใช่นั่นไงดูดูเฮลิเราเฮลิเรา
เฮลิเรากับเฮลิเขาก็บินเล่นด้วยกันอยู่น่ะ
อ๋อบินคู่กันใช่ไหมโอเค
เกี่ยวพาราสีกันอยู่นะเมื่อกี้ เกี่ยวพาราสี
โลจิเขาขับผ่านหน้าผมครับ
ใช่เขาขับผ่านผมไปละน่าจะไปธงเรดิโอ
เขาขับไปทางคุณแจ็คแล้วน่ะ
รถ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 
ขับอยู่ทางจ่า
รถศัตรู
รถถังจ่ารถถัง
นี่นี่เขาอยู่ตรงชาลีนี่
สองหกศูนย์
โอเค
สองหกศูนย์รถถัง
ขอระยะชาลีหน่อยครับ ชาลีชาลีคือโลจิใช่ไหมครับ
ใช่รถโลจิรถโลจิแล้วมีอินฟานลง
โอเค ชาลีคือโลจินะ
แล้วมีอินฟานลง
รับทราบ
อินฟานถึงจ่าแล้วอินฟานถึงจ่าแล้ว
โอเค มันเห็นผมก่อนได้ไงวะ ยิงเลยยิงเลยอย่ามันข้ามมา
โอ้โหนัดเดียว
ยิงได้ยิงเลยครับ
ระเบิดโลจิมาแล้วครับ จ่าตรงจ่ามีประมาณสี่ห้าตัวห้าตัวหกตัว แนวเขาแนวผา
โอ้ เชี่ยเต็มเลย <laughs> โอ้วางแรลลี่ไม่ได้
เขาเต็มคันเลยครับเมื่อกี้
อุ้ยจ่าแหบ
เต็มเต็มเต็ม
จ่า mark แหบไว้หน่อยผมอยู่ตรงแหบเลย
ได้
สนุกแต่ไอ heavy airborne เนี่ยไม่เอาอ่ะ snipe ก็มีทำไมไม่ทำ heavy ให้มันดีๆหน่อย
ติด holo
เอาเอานี้จะผมมาก็ได้
ไอ้เหี้ยติดติด red dot ติด
เราบอกมา
holo
เอ่ออินฟานมาที่หมู่บ้านใกล้ๆเราแล้วนั่นน่ะ
ตรงศพผมคุณแจ็คคุณแจ็คตรงศพผม มันวิ่งมันวิ่งขึ้นไป
ผมโดนเซตยอหอหมกใส่ไข่แล้ว
แหมยิงสามชาด้วยนะ
ว้าย ฉันคิดผิดจริงๆฉันคิดผิดจริงๆ
เรียบร้อย
ผมว่าเดี๋ยวเรดิโอน่าจะโดน
ที่วิ่งออก เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากันไว้ก่อนนะจากที่คุณเลสบอกเมื่อกี้นี่ศัตรูน่าจะรู้ที่แล้ว รอเลยรอเลย แทงมันก็อยู่เหรอ
อยู่ฮะอยู่ซ้ายผมเนี่ย
แทงใช่ไหม
ใช่
ขอตำแหน่งแบบ exactly หน่อยได้ไหม
exactly
ใช่ใช่ชาลีเลย ลงชาลีที ใกล้ผมก็มีว่ะ
ผมกำลังคลาน
เนี่ย
ชาลีนะ
ไปหาครับ
หลังชาลีแถวชาลี
ขอบคุณครับ
เสียงตรงนั้นเลย แล้วก็มีเสียง โลจิมาเนาะ
ไปทางอีก
เฮ้ยมี infantry มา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 
ทางไหนทางชาลีเหมือนกันใช่ไหม
ทางไหนทางไหนทางไหน
หันไปเลยงั้นหันไปดูที่มุมจ่าเลย
ซ้ายมือคุณซ้ายมือคุณซ้ายมือคุณ
เฮฟวี่ที โอ้โห ไม่ได้ คนนึง
ผมยิงแท็กแบตรี่เป็นนัดหนึ่ง
เป็นสรุปเป็นแบตรี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่แบตรี่อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ครับ
จอห์นวิก
โอ้ย
หน้าคุณตายปะ
โอ้ย
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เมื่อกี้
น่าจะตายนะผมได้ยินเสียงเออ
อ๋อนี่นี่นี่เนี่ย
จนได้
ชุบไปหน่อย
ไปเลยไปเลย เข้าไปที่ smoke เลย smoke เป็น จี แอล ไปเลยไปเลย
โคตรหนังสงคราม
ไปเลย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 
ถ้าผมยิง tandem ขึ้นฟ้ามันจะตกลงมาโดนผมไหม
ตกตก
Infantry กำลังดันเข้ามาแล้วนะ
ชิด
โอ้โห
จี จีครับ
ธงเดียวเอง
ดีอยู่ดีอยู่ทำดีครับทำดีทำดีทุกคน
โอ้ย ธงเดียว
โอ้โหพี่แจ็คแปลมาจากไหนน่ะ
ใคร
โอ้โห
ใครกันแน่สไนมือหนึ่งอะ